คำต่อคำแปลทุกคำทั้งคำถามและคำตอบกับการแถลงข่าวครั้งแรกของรูเบน อโมริม สวัสดีครับ เจอกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูต้องดูกับเป้งนะครับ วันนี้พบกันเหมือนเคยนะครับ กับเป้งและอลาโน่นะครับพิธีกรร่วมของผมนะฮะอ่ะวันนี้ไปว่ากันที่การแถลงข่าวครั้งแรกนะครับของรูเบน อโมริมนะครับ อันนี้ไม่ใช่การให้สัมภาษณ์นะ ครั้งก่อนหน้านี้นะครับกับสโมสรคือการให้สัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าคราวนี้คือการ เรียกว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อเป็นการแถลงข่าวครั้งแรกอย่างเป็นทางการของรูเบน อโมริมเลยนะครับ ซึ่งก็วันนี้แปลมานะครับคำต่อคำเลยนะครับ ถามว่าอะไรตอบว่าอะไรนะครับ เอามาให้หมดเลย ฉะนั้นถ้า EP นี้จะยาวหน่อยก็ขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้จำหมดคงไม่ไหวเนาะขออนุญาตเปิดนะฮะแล้วก็เล่าให้ฟังรูเบนยินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์นะฮะคุณคงมีมุมมองเกี่ยวกับสโมสรก่อนจะย้ายมา ความเป็นจริงมันต่างกันยังไง มันดีกว่านะฮะแล้วก็ใหญ่กว่าที่คุณจินตนาการไว้หรือเปล่านะครับอโมริมก็ตอบว่าใช่มันใหญ่กว่า มีแผนกต่างๆ มากมายครับ แตกต่างจากสปอร์ติ้งมากๆ และสปอร์ติ้งก็เป็นสโมสรใหญ่ในโปรตุเกสครับ นี่คือสโมสรใหญ่ และคุณรู้สึกว่าเป็นสโมสรระดับโลก ดังนั้นเนี่ยคุณจึงมีงานต้องทำมากมาย ไม่ใช่แค่การเป็นโค้ชให้กับทีมเท่านั้น ผมได้รับความช่วยเหลือมากมาย มีการประชุมมากมาย และผมกำลังพัฒนาในส่วนเหล่านี้ ผมรู้สึกมีความสุขมากนะครับ และรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านนะครับคำถามต่อมานะครับเขาก็ถามว่ารูเบน คุณเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมถาวรคนที่ 6 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่สโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งล่าสุด อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยมีความศรัทธาว่าคุณจะเป็นคนที่ ฟื้นฟูสโมสรให้กลับมาอยู่ในระดับนั้นได้นะครับ เจ้าตัวก็บอก I'm a dreamer นะครับ ผมเป็นคนเพ้อฝันเล็กน้อย และผมก็เชื่อมั่นในตัวเอง ผมยังเชื่อมั่นในสโมสรด้วย เพราะผมคิดว่าเรามีแนวคิดเดียวกันนะครับ ซึ่งนั่นอาจช่วยได้ แต่ผมเชื่อมั่นในนักเตะจริง ๆ อันนี้เขาพูดแล้วเขาก็ยิ้มๆนะเขาบอกว่าผมรู้พวกคุณเนี่ยไม่ได้เชื่อมั่นในนักเตะเหล่านี้มากนัก แต่ผมเชื่อมั่นมาก แล้วก็คิดว่าเรายังมีพื้นที่ให้ปรับปรุงนะครับ อยากลองสิ่งใหม่ๆ แล้วพวกคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ ผมคิดว่า มันเป็นไปได้ครับอ๋อเขาบอกว่าพวกคุณเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ และเราจะลองดูนักข่าวถามต่อนะครับ ความประทับใจแรกของคุณนะฮะในช่วงไม่กี่วันแรกของทีมแล้วก็การฝึกซ้อมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และคุณคิดว่าคุณจะต้องการเวลามากแค่ไหนในการซ่อมแซมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงนะครับอโมริมบอกว่าผมไม่รู้เรื่องการซ่อมแซมนะฮะแต่อย่างที่เขาบอกครับเรามีเขาบอก room to change นะครับก็คือมีพื้นที่มีสิ่งที่จะ ทำให้เปลี่ยนแปลงเติบโตนะครับในฐานะทีม ผมคิดว่าเราต้องปรับปรุงในหลายด้านนะครับและในเรื่องการทำความเข้าใจเกม ผมรู้ว่ามันเป็นวิธีการเล่นที่แตกต่างออกไปนะครับและเรากำลังเปลี่ยนแปลงในช่วงกลางฤดูกาลผมคิดว่าเราต้องปรับปรุงด้านร่างกายของทีมนะครับน่าจะเป็นเรื่องของความฟิต physical นะครับมันเป็นสิ่งที่เราอยากปรับปรุง นั่นคือทั้งหมดและไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน เมื่อคุณอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องชนะครับ และผมจะไม่บอกคุณว่าผมต้องการเวลาอีกมาก แน่นอนว่าเราต้องใช้เวลาอีกมาก เพราะว่านี่คือลีกที่ยิ่งใหญ่ เป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับ และเราต้องปรับปรุงอีกมาก เพื่อพยายามคว้าชัยชนะ พูดได้ว่าเราต้องชนะนะครับ และถึงเวลานั้นก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้ครับคำถามต่อมาครับก็บอกสวัสดีครับรูเบนเห็นได้ชัดว่าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวนักเตะของคุณมาก แล้วก็มีการพูดถึงระบบนี้มากมาย มันจะเป็นการวิวัฒนาการหรือปฏิวัติกันแน่นะครับเขาก็บอกว่า evolution หรือว่า revolution ครับน่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องระบบหลัง 3 หรือว่า 3-4-3 ของเขานั่นแหละนะครับรูเบนก็ตอบว่ามันไม่ใช่การปฏิวัตินะครับเพราะว่าฟุตบอลไม่แตกต่างจากฟุตบอลที่มีผู้เล่น 5 คนในแนวรับ 3 คนในแนวรับ หรือว่า 4 คนในแนวรับ ผมพูดไม่ได้ว่ามันเป็นวิวัฒนาการก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นทั้งปฏิวัติหรือวิวัฒนาการนะครับเพราะว่าเราต้องรอแล้วก็ดูกันต่อไป แต่เราจะเล่นฟุตบอลในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เรามีแนวคิดของเรา และผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีที่สุด แต่เป็นวิธีมองฟุตบอลของเรา มันไม่ใช่วิวัฒนาการหรือการปฏิวัติ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นฟุตบอลของเราครับ คนต่อมาถามนะครับรูเบนคุณมาที่นี่เมื่อ 6 ปีครึ่งที่แล้ว และได้พบกับโชเซ่มูรินโญ่ในช่วงฝึกงานนั้นเนี่ยคุณจำอะไรได้บ้าง และคุณได้คุยกับโชเซ่ก็คือมูรินโญ่นะครับตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่ไหมนะครับก็บอกเขาส่งข้อความมาหาผม แล้วก็บอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นสโมสรที่น่ารักครับสโมสรใหญ่มีผู้คนน่ารักและนั่นก็จริงครับและยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่ แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในอาคารที่แตกต่างออกไป เรากำลังสร้างอาคารใหม่ และผมก็เป็นคนละคนนะครับตอนนั้นผมกำลังเรียนรู้ แล้วหวังว่าจะได้สอนบางอย่างที่นี่ให้กับผู้เล่นของผมด้วยนะครับแต่สโมสรแห่งนี้ยังคงยิ่งใหญ่ และยังคงเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในอังกฤษ และเราต้องการที่จะชนะอีกครั้งนั่นคือทั้งหมดครับคำถามต่อมานะครับก็คือรูเบนผู้จัดการที่ทุกคนเนี่ยมองหาแชมป์ครับมองหาความสำเร็จที่รวดเร็วผลลัพธ์ที่รวดเร็ว เมื่อมาที่สโมสรนะครับก็มีผู้คนเนี่ยเข้ามามากมายนะครับแต่ว่ามันยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะเนาะเขาก็เลยถามว่าคุณเห็นอะไรที่นี่ที่คุณคิดว่าคุณเนี่ยสามารถสร้าง Impact สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ทันทีครับ รูเบนก็ตอบว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าคุณอยากพูดถึงทีมแล้วก็วิธีที่เราเล่น ผมคิดว่าเราเสียบอลบ่อยเกินไปนะครับแล้วเราต้องรักษา ครองบอลให้ดีกว่านี้นะครับเราต้องเล่นให้ดีขึ้น เมื่อเราวิ่งก็คือวิ่งกลับตำแหน่งนะครับผมคิดว่ามันชัดเจนสำหรับทุกคนและเราก็ต้องเรียกว่าเก่งมากๆในรายละเอียดนะครับบางครั้งเราหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างในเรื่องใหญ่ ๆ แต่ว่าผมเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะครับและเราต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านั้นในฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเป็นทีม เข้าใจเกมในทิศทางเดียวกันนะครับนั่นคือจุดโฟกัส ดังนั้นเนี่ยผมสามารถบอกคุณในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้นะครับผมคิดว่าผมสามารถช่วยผู้เล่นเหล่านี้ได้มากครับคำถามต่อมาเนี่ยคนถามเขาบอกว่าเขาเนี่ยอายุมากพอที่จะเข้าร่วมการแถลงข่าว ครั้งแรกของโชเซ่มูรินโญ่ครับในปี 2004 ก็คือตัวเองอยู่มานานนะเนาะเมื่อเขาย้ายมาอยู่กับเชลซีเนี่ยคุณจำเรื่องนั้นได้ไหม แล้วคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนั้นฉันคิดว่ามีคนถามคำถามแบบนี้ไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาส่งอิทธิพลต่อคุณที่สุดในฐานะผู้จัดการทีมคืออะไรนะครับอโมริมก็บอกว่าสิ่งแรกเนี่ยไม่ใช่แค่ผมเท่านั้นนะครับแต่รวมถึงโค้ชชาวโปรตุเกสทุกคนด้วยนะครับมันแสดงให้เห็นว่าเราสามารถเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกได้นี่เป็นสิ่งที่แตกต่างในประเทศเล็กๆนะครับก็คือโปรตุเกสเนาะสิ่งนี้สามารถช่วยนะครับประทับรอยบนตัวทุกคนได้นะครับแต่ผมแตกต่างจากโชเซ่ มูรินโญ่ผมเป็นคนละคนนะครับแต่ผมก็จำช่วงเวลาเหล่านั้นได้นะครับ ช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณมองไปที่มูรินโญ่แล้วคุณก็เห็นว่าโหรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถคุมทีมชนะได้ทุกที่เลยมันไม่เหมือนกันเขาเป็นแชมป์ยุโรปส่วนผมไม่ใช่แชมป์ยุโรปนะครับแต่ผมเป็นคนละคนในช่วงเวลาอื่นก็คือต่างกรรมต่างวาระต่างคนนะเนาะแล้วผมคิดว่าผมเป็น ที่เหมาะสมสำหรับช่วงเวลานี้นะครับฟุตบอลสมัยนี้มันแตกต่างออกไปเพราะผมยังเด็กและเข้าใจนักเตะดังนั้นเนี่ยผมจึงพยายามใช้สิ่งนั้นครับเพื่อช่วยนักเตะของผมเหมือนอย่างที่มูรินโญ่ทำในยุคนั้นและสิ่งที่เขาทำกับเชลซีถ้าคุณจำได้นักเตะรุ่นเยาว์ตอนนั้นก็เหมือนกับแฟรงค์แลมพาร์ดและนักเตะประเภทนี้ทุกวันนี้ก็แตกต่างไปมากนะครับดังนั้นผมคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับช่วงเวลานี้ครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของการเสริมทัพนะครับที่สื่อก็ถามว่าการเฟ้นหาผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผสมผสานกันมากๆเลยนะครับคือมันหลากหลายมาก คุณคาดหวังว่าจะมีอิทธิพลต่อนักเตะที่เข้ามาในสโมสรแห่งนี้หรือว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแผนกอื่นถ้าเอามาตีความตรงๆก็คือว่าคุณจะปล่อยให้เรื่องการซื้อตัวเนี่ยเป็นของตำแหน่งอื่นหรือว่าคุณจะดูแลเรื่องนี้เต็มตัวเป็นอำนาจของคุณนะครับอโมริมก็บอกว่าผมคิดว่ามันต้องเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน เพราะถ้าคุณเป็นโค้ชที่เข้ามาที่นี่และเลือกนักเตะไปแล้วเนี่ยนะฮะมันอาจจะผิดก็ได้เพราะนี่คือสโมสรฟุตบอลที่จะอยู่ที่นี่ไปอีกนานและในฐานะโค้ชเนี่ยนะครับคุณไม่รู้เรื่องนั้นนะครับดังนั้นคุณต้องทำงานร่วมกับทุกคนและเพื่อสิ่งนั้นนะครับเราต้องปรับปรุงกระบวนการคัดเลือกข้อมูลโปรไฟล์ของนักเตะที่เราต้องการแต่เราต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนครับในเรื่องนั้นเพราะว่าผมเนี่ยเป็นโค้ชและผมรู้ว่าเราต้องการเล่นอย่างไรนะฮะผมคิดว่ามันต้องอยู่ในทิศทางเดียวกันแต่คำพูดสุดท้ายอย่างที่คุณพูดนะครับควรอยู่ที่ผู้จัดการทีมไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับแต่เพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของคุณนะครับในท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขาจะถามคุณเกี่ยวกับผลงานและในท้ายที่สุดนะครับก็จะเป็นการถามผ่านผมผมคิดว่าเราสามารถปรับปรุงกระบวนการคัดเลือกได้ทั้งหมดและผมต้องเข้าใจลีกด้วยซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับและเมื่อทุกอย่างสอดคล้องกันทุกอย่างอยู่ในหน้าเดียวกัน the same page นะครับเราก็สามารถซื้อและขายนักเตะได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ อ่ะก็โดนถามต่อครับ แล้วตกลงกันหรือยังว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนลงนามคือคน approve คนสุดท้ายสำหรับนักเตะนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าผมไม่ได้บอกว่านี่การตัดสินใจครั้งสุดท้าย แต่ผมมีความรับผิดชอบอย่างมากครับ เมื่อเราต้องเลือกนักเตะ เพราะนี่เป็นสิ่งที่ควรทำลักษณะนี้ ผมเป็นผู้จัดการทีม เป็นหัวหน้าโค้ชและผมต้องเป็นคนเลือกนักเตะครับ สื่อถามว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกกล่าวถึงโดยเฉพาะในช่วง 10-12 ปีที่ผ่านมาครับ ว่าเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงคุณภาพของผู้จัดการทีมที่ขึ้นมาอยู่ก่อนคุณนั่นแหละ เช่นเอริกเทนฮาก ลุยส์ฟานกาล และก็โชเซ่มูรินโญ่คุณรู้สึกยังไงกับมุมมองความเห็นแบบนี้ และคุณคิดว่าความท้าทายที่เนี่ยมันคืออะไรครับอโมริมก็บอกว่าผมไม่รู้จริงๆว่าความท้าทายที่เนี่ยคืออะไรนะครับในช่วงหลายเดือนนี้ คุณมีโค้ชหลายประเภทที่นี่ เช่นฟานกัลและมูรินโญ่คุณมีโค้ชใหม่ๆที่รู้จักสโมสรเป็นอย่างดีครับ เช่นโอเลกุน่าโซชา จากนั้นคุณก็มีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดคนหนึ่งในบรรดา 5 ลีกชั้นนำนะครับที่เคยมีอย่างเอริกเทนฮากดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้และผมก็คิดว่าเราต้องปรับปรุงในฐานะสโมสรต้องยอมรับว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการเวลาโค้ชทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้องการเวลานะครับแต่ต้องยอมรับด้วยว่าเราต้องชนะและนั่นคือทั้งหมดดังนั้นผมไม่มีคำตอบสำหรับเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าเรามีโค้ชหลายประเภทและผลงานเหมือนกันเราก็จะพยายามเล่นในแบบของเราในแบบของผมและพยายามที่จะชนะนะครับ สื่อก็ถามต่อครับคุณไม่คิดว่ามันเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้เหรอนะฮะอโมริมก็บอกไม่ไม่ผมเชื่ออย่างนั้นจะเรียกว่าผมไร้เดียงสาก็ได้แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองคือคนที่ใช่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมผมอาจจะคิดผิดก็ได้แต่โลกจะหมุนและดวงอาทิตย์จะขึ้นอีกครั้งนะครับมันไม่สำคัญหรอกและผมไม่กังวลเรื่องนั้นผมเชื่อจริงๆว่าผมคือคนที่ใช่สำหรับงานนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มีสื่อถามนะครับว่าคุณพูดตั้งแต่ต้นว่าคุณเชื่อในนักเตะเหล่านี้นะครับในขณะที่บางคนเนี่ยไม่เชื่อนักเตะเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เทนฮากโดนไล่ออกหรอกเหรอโอ้โหเขาถามตรงดีมากเลยนะนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เขาไม่อยู่กับสโมสรอีกต่อไปเหรอทีมตกอยู่อันดับที่13และ14พวกเขาไม่สามารถชนะได้พวกเขาไม่สามารถเล่นได้พวกเขาไม่สามารถครอบครองบอลไว้ได้อย่างที่คุณเพิ่งพูดไปแล้วคุณจะเชื่อในนักเตะที่ล้มเหลวอย่างยับเยินได้ยังไงครับสำหรับเทนฮากเขาบอกว่าภายใต้การคุมทีมนักเตะไม่เห็นโอเคสักคนนะครับอโมริมก็บอกว่าเป็นความเชื่อครับเช่นเดียวกับคำพูดคุณต้องเชื่อผมเชื่อในพวกเขาเพราะเมื่อเริ่มต้นสัปดาห์นี้คุณสามารถพูดได้ว่ามันเป็นสัปดาห์เดียวแค่การฝึกซ้อม3ครั้งเนี่ยพวกเขาเปลี่ยนสไตล์ของตัวเองและทุกคนก็ตื่นเต้นครับพวกเขาเปิดรับสิ่งใหม่ๆและสิ่งเดียวที่ผมขอคือการทำงานหนักครับและคุณต้องเชื่อในความคิดใหม่ๆเขาก็รู้สึกถึงสิ่งนั้นนะครับและจนกว่าพวกเขานะฮะจะพิสูจน์ว่าผมคิดผิดนะครับผมเชื่อในนักเตะนะครับอโมริมตอบแบบนี้นะครับ คำถามครับระยะเวลาเฉลี่ยของผู้จัดการทีมตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์มาอยู่ที่นี่ครับคือประมาณ 2 ปีครึ่ง นานพอที่จะประทับอำนาจของคุณลงในสโมสรและไปถึงจุดที่คุณต้องการหรือไม่นะครับเพราะเอริกเนี่ยกำลังพูดถึงวิธีที่เขาซื้อนักเตะดาวรุ่งมาและพวกเขาก็ต้องการเวลาผู้เล่นอย่างกานาโชและเมนูแต่2คนนี้ไม่ได้ซื้อดีกว่าพวกนี้ก็เวลานานพอแล้วหรือว่าคุณต้องการเวลามากกว่านั้นนะครับอโมริมตอบว่าผมมีสัญญา2ปีครึ่งและพวกคุณก็พูดถึงเรื่องนั้นนะฮะผมคิดว่าอีก2ปีเนี่ยพวกคุณคงเข้าใจได้ว่าถ้าผมเป็นคนที่เหมาะสมในกระบวนการนี้เราต้องใช้เวลามากกว่านี้เพราะถ้าคุณมองไปที่สโมสรอื่นๆที่กำลังคว้าแชมป์ลีกนี้นะครับพวกเขาเนี่ยใช้กระบวนการนี้เป็นเวลานานแต่พวกเขาก็คว้าแชมป์มาได้นะครับดังนั้นพวกเขาก็เลยมีเวลาที่จะทำโปรเจกต์หรือว่าทำโครงการนี้นะครับผมเข้าใจว่าเราจะต้องใช้เวลานานกว่า2ปีครึ่งเราต้องคว้าแชมป์บางอย่างนะครับที่ไหนสักแห่งแต่ว่าในอีก2ปีคุณจะเข้าใจได้ว่าคุณต้องการเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางนี้หรือต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรดังนั้นเราจะได้เห็นกันว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับนี่ก็ไปถามเรื่องของการ วางตำแหน่งนะครับผมรู้ว่าคุณเพิ่งมาได้ไม่นานแต่ผู้เล่นอาจเล่นตำแหน่งอื่นได้เช่นกานาโชในตำแหน่งแบ็คหรือหมายเลข10แรชฟอร์ดในตำแหน่งกองหน้าคุณคิดยังไงกับผู้เล่นเหล่านี้และคุณคิดว่าผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยเปิดใจที่จะเล่นในตำแหน่งอื่นๆในระบบของคุณหรือเปล่านะครับอโมริมตอบว่าพวกเขาอยากเล่นในช่วงเวลาแรกเนี่ยพวกเขาแค่ต้องการเล่นนั้นก็เป็นเรื่องง่ายนะครับในอนาคตเราจะได้เห็นแล้วก็ผมต้องเข้าใจว่าคุณสามารถดูทางการถ่ายทอดสดได้นะครับแต่คุณต้องฝึกซ้อมกับพวกเขาก่อนจากนั้นเนี่ยถึงจะเข้าใจนะครับว่าเขาสามารถรับมือกับตำแหน่งอื่นๆได้หรือไม่ดังนั้นเนี่ยนะครับเราอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าปรับเนี่ยนะครับแล้วทุกคนต้องการเล่นในตอนนี้และหากพวกเขาเนี่ยมีโอกาสลงเล่นเป็นผู้รักษาประตูเขาก็จะเล่นครับนี่ตอบอย่างนี้เลยนะในขณะนี้ในอนาคตเราก็จะได้เห็นแต่พวกเขาเนี่ยนะฮะตอนนี้คือเปิดใจที่จะเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นครับนี่ก็คีย์มาแน่ๆแล้วว่า 3-4-3 ชัวร์และหลายคนอาจจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งการยืนการเล่นจริงๆนะครับสำหรับคำตอบนี้นะครับถามครับรูเบนผู้เล่นหลายคนที่เคยเล่นให้คุณในอดีตกล่าวว่าคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งของคุณก็คือความสัมพันธ์ที่คุณมีให้กับพวกเขานะครับคุณรู้สึกแล้วนะฮะว่าคุณเชื่อมั่นในตัวผู้เล่นเหล่านี้คุณรู้สึกว่านักเตะสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเองบ้างหรือเปล่าและนั่นอาจเกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนะครับอโมริมก็ตอบว่าแน่นอนแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกทีมครับถ้าคุณไม่ชนะในเกมเนี่ยคุณก็เริ่มสงสัยในวิธีการเล่นของคุณเช่น ผมไม่สามารถครองบอลได้นะครับภายใต้แรงกดดันดังนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะครับคุณจึงเริ่มรู้สึกถึงมันภายในตัวนักเตะนะครับคุณสามารถเข้าใจได้นะครับแม้กระทั่งตอนนี้พวกเขาเนี่ยเดินกำลังจะลงสนามไปในเกมหรือว่าช่วงวอร์มอัพนะครับนั่นเป็นเรื่องปกติและผมคิดว่าผมก็ต้องช่วยให้พวกเขารู้สึกว่า มันต้องใช้เวลา แต่พวกเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะรับมือนะครับกับความเรียกว่ากดดันความต้องการของเกมในพรีเมียร์ลีกนะครับพวกเขาพิสูจน์แล้ว แล้วคุณก็คงเห็นแล้วว่าเมื่อปีที่แล้วพวกเขาเนี่ยมีครึ่งแรกที่ไม่ดี จากนั้นครึ่งหลังครับก็เริ่มแสดงตัวตนออกมา แล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะครับโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนกลยุทธ์ใดๆอโมริมดูด้วยนะเขาบอกดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็คือนักเตะครับต้องค้นหาวิธีคิดแบบนั้น เพื่อเล่นลักษณะที่ดีหรือแบบในครึ่งหลังเนี่ยตลอดทั้งเกมให้ได้ครับคำถามสุดท้ายนะครับก็บอกสวัสดีรูเบนก่อนอื่นเลยเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่จะขอให้กลุ่มนักเตะเหล่านี้เล่นในสไตล์ของคุณ การจัดทีมของคุณหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกปรัชญาการเล่นฟุตบอลที่เหมาะกับนักเตะที่คุณมีอยู่ที่นี่นะครับแปลๆไปก็งงๆเนาะแต่คือมันหมายความว่ามันเป็นไปได้ไหมที่คุณจะขอให้เขาเนี่ยเล่นในสไตล์คุณ หรือบางทีคุณอาจจะต้องเลือกวิธีการเล่นที่เหมาะกับทรัพยากรที่มีนะถ้าแปลตรงตัวขึ้นก็คงจะแบบนี้นะครับอโมริมก็บอกว่าในฐานะโค้ชเนี่ยคุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งครับผมเลือกทางของเรา 100% เสมอ ผมชอบเสี่ยงนิดหน่อย แต่ต้องผลักดันตั้งแต่นาทีแรก ถ้าพวกเขารู้สึกตั้งแต่วันแรกว่าผมเชื่อมั่นในวิธีการเล่นของเรามาก พวกเขาก็จะเชื่อเช่นกัน ดังนั้นจะไม่มีการสงสัยครั้งที่ 2 ไม่มีครั้งที่ 2 นี่เป็นวิธีหนึ่งครับที่เราจะต้องทำและเราจะปรับผู้เล่นบางคน เพราะเราไม่มีโปรไฟล์ที่เหมาะสม ทีมนี้สร้างมาเพื่อระบบที่แตกต่างออกไป แต่เหมือนที่ผมบอกพวกคุณไปแล้ว มันก็เหมือนกันกับการเล่นด้วยผู้เล่น 5 หรือ 4 คน หลักการก็เหมือนกัน การวางตำแหน่งแตกต่างกันเล็กน้อย ในวันอาทิตย์คุณจะได้เห็นรายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริง และคุณจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากนัก เอ๊ะ เหมือนไกด์อะไรบางอย่าง แต่คุณจะรู้สึกได้ในเกมระหว่างการวางตำแหน่ง และวิธีที่พวกเขารับบอลหรือว่าการสอดซ้อน ซึ่งคุณจะเห็นในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดในการให้สัมภาษณ์แบบแปลมาทุกคำถามทุกคำตอบของรูเบน อโมริมเลยนะครับ กับการแถลงข่าวกับสื่ออื่นด้วยนะฮะ ไม่ใช่แค่ MUTV ครั้งแรกนะครับ ก็จัดมาแบบเต็มๆ uncut เลย รู้สึกอย่างไรบ้าง ได้อะไรบ้างจากการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ คิดว่าเขาตอบเขา hint ประเด็นอะไรมาให้บ้าง ยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ส่วนผมจะไม่วิเคราะห์ต่อแล้วเพราะว่าแค่แปลบทสัมภาษณ์มันก็ยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไป เอาเป็นว่าถ้าชอบติดตามข่าวสารแบบนี้ชอบแนวนี้นะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเป้งจิรายุจับบางและอลาโน่ด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ